รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะ เมืองไทยเมืองเกษตรวันนี้นะคะ ลงพื้นที่มาที่สวนฝรั่งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ สาม ตำบลไทยาวาส อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะจะนิยมทำสวนแบบยกร่องค่ะ เท่าที่เห็นนะคะ ซึ่งมีข้อดีนะคะก็คือในการขนย้ายฝรั่งสะดวก แล้วก็ให้น้ำสะดวกด้วย เรามาติดตามกันค่ะว่าที่นี่เขามีการทำสวนฝรั่งเป็นพันธุ์อะไร แล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วมีการตลาดยังไงค่ะ
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
ค่ะ และขณะนี้นะคะเข้ามาอยู่ภายในสวนนะคะ ถือว่าเป็นสวนฝรั่งที่มีขนาดใหญ่ในพื้นที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ และขณะนี้อยู่กับเจ้าของสวนนะคะ คุณแจ็คชัดชายมาลัยศรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มีโอกาสลงพื้นที่นะคะ มาที่สวนเลย ที่นี่จะเป็นสวนแบบยกล่อง
ครับผม
ค่ะ มีความสะดวกก็คือ
ขนย้าย
ขนย้ายฝรั่งนะคะ
ครับผม
พื้นที่บริเวณนี้ปลูกฝรั่งตอนนี้ขณะนี้ประมาณกี่ไร่คะ
ตอนนี้ที่อยู่หลักๆก็คือ สามสิบ ไร่
อืม ค่ะ เป็นฝรั่งพันธุ์
กิมจู แล้วก็แป้นสีทอง
ค่ะ ค่ะ เป็นฝรั่งที่ปลูกมานานแค่ไหนแล้วคะ
สามถึงสี่ ปีครับ
แสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้ปลูกฝรั่ง
ครับ เป็นมะนาว
อืม เป็นมานานแล้วก็
มันจะมีมะนาวกล้วยอ้อยส้ม
อืมเป็นสวนผสมผสานแล้วก็
ผสม เราจะมีหลายๆอย่างรวมกัน
อืมปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่
อยู่
ก็คือเราก็สามารถเก็บผลผลิตได้แต่
ได้ครับ
รายได้หลักๆก็คือ
คือฝรั่ง
ฝรั่งนะคะ ฝรั่งเนี่ยที่นี่ปลูกมีเทคนิคการปลูกยังไงบ้างคะ
ก็คือจะปลูกแล้วให้ดูระยะ
ค่ะ
ระยะห่างคือประมาณ
อืม
สี่ศอก
อืม
หรือห้าศอกห้าประมาณห้าศอก
ค่ะ มันจะช่วยให้เกิดความสะดวกยังไงบ้างระยะห่างขนาดนี้
คือหนึ่งจะทำงานง่ายตัดหญ้าเพราะเราจะไม่ฉีดหญ้า
ค่ะ
ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าเราจะตัด
ค่ะ อืมก็คือทำงานง่าย
อ๋อ ใช่ครับผมและที่ที่ที่ทำร้านนี่ก็คือ ทำงานสะดวก ไม่ต้องมาคอยหลบไม้หลบอะไร
ค่ะ
เวลาตัดหญ้า
อืม
และอย่างคือเราไว้ลูกเนี่ย ลูกสามารถเราไว้น้ำหนักเนี้ยเราสามารถไว้ได้เยอะ
ค่ะ ค่ะช่วยพยุง
พยุงได้ไม่ให้กิ่งหัก
พยุงกิ่ง ค่ะ แล้วก็การรดน้ำการขนย้ายก็สะดวก
ใช่ครับรดน้ำก็จะคือรดทุกวัน
นี่ก็คือกิมจูนะคะกิมจูอย่างนี้เขาจะมีลักษณะผล
ครับอย่างนี้ครับแต่นี่คือยังไม่ได้ไซส์
อืม ค่ะ
นี่ครับ นี่ยัง แต่ก็แต่ก็คือนี่ก็คือเข้าสีแล้ว
ค่ะ
นี่ก็คือจะชนรอบอีกแล้ว
อืม
อาทิตย์นี้ตัดมาประมาณห้าวันแล้ว
อืม
ยังไม่หมด
ค่ะ ก็ใกล้ใกล้อีกไม่กี่วันก็
ก็อีกสักสองสามวันก็ต้องเข้ามาเล็มอีกแล้ว
อืมค่ะก็คืออันนี้ก็คือ
อาทิตย์หนึ่งก็สิบกว่าตัน
ค่ะ
ขึ้น
เขาจะสูงกว่านี้ได้อีกไหมคะ
ส่งก็ส่งได้ครับแต่เราไม่ทำเราเราพอส่งปั๊บเนี่ย เราจะโน้มกิ่งลงมา
อืม
แต่กิ่งเก่าเราไม่ได้เอาไว้นะเราจะตัดทิ้ง
ค่ะ
เอากิ่งใหม่โน้มลงมาเพื่อการออกผลผลิตมันจะดีกว่า เพราะกิ่งใหม่มันจะแรงกว่ากิ่งเก่า
อืม อืม
พอเนี้ยออกออกผลผลิตเสร็จแล้วเราก็ตัดตัวนี้ทิ้งแล้วก็ดึงตัวนี้โน้มลงมาใหม่
อืมค่ะก็คือโน้มโน้มมาติด
โน้มตัวใหม่มาแล้ว
ต้อง ต้องผูกไหมคะพอโน้มมา
ต้องผูกครับต้องผูกโน้มอย่างเงี้ยขึ้นแล้วก็ตัดยอดตัวนี้ออก
อืม
เพื่อให้เขาแตกแขนงขึ้นมาแล้วออกดอกใหม่
อืม
นี่ก็จะเริ่มไม่นั่นอีกแล้วนี่ก็คือ
นี่ก็คือออกดอกแล้ว
เอาเริ่มออกแล้ว
อันนี้ก็เป็น ลูกฝรั่งอีกสักพักก็สามารถที่จะห่อได้
ก็อีกประมาณสักไม่ไม่น่าจะเกินเดือน
ก็จะสามารถห่อได้
ได้ครับก็จะห่อถ้าถ้าห่อเราก็จะห่ออยู่ไซส์นี้ แต่ถ้าลูกไหนไม่สวยเราก็ปิดทิ้งเลยครับ
อืมค่ะ
เงี้ยแล้วก็เหลือเงี้ยแต่อย่างนี้ก็ยังใช้ไม่ได้
ค่ะ
มันจะลาย
อันนี้คือไม่สวยเราก็ทิ้งเลย
ทิ้งเลยครับปิดทิ้งเลย
มันจะช่วยให้เขาไปเลี้ยงลูกที่สมบูรณ์ได้เต็มที่
ใช่ครับ มันจะเลี้ยงไปสามารถเลี้ยงไอ้พวกที่ว่าพอใช้ได้
อืมอย่างเช้านี้เราก็มีการเก็บผลผลิตแล้ว
เราก็ เก็บเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเก็บผลผลิต จากสวนนะคะต้องไปคัดแยก
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเก ษตร เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
เป็นนาทั้งหมดตรงนี้อยู่พื้นที่อยู่ตรงนี้ประมาณร้อยไร่
ค่ะ
แล้วค่อยๆปรับ
อืม
จากจากนาก็เป็นอ้อย แล้วก็มีฝรั่งแซมขึ้นมา
อืม ต ตอนนั้นทำนามันประสบปัญหาอะไรบ้างคะถึงได้เปลี่ยน
ไม่ได้ไปมันช่วงละราคาข้าวมันมันลง
อืม
แล้วเราก็ค่อยๆปรับทีละทีละทีละล็อกละล็อก
อืม
ให้เป็นสวนมั่ง
ตอนแรก ๆ ก็คือทำแบบผสมผสานก่อน
ครับผมทุกอย่างมากล้วยอ้อย
จนอืม ค่ะ ตอนนั้นที่เราเริ่มที่จะมีการปลูกฝรั่งแซมเนี่ยค่ะ เราเริ่มที่จะเรียนรู้วิธีการปลูกยังไงบ้างคะ?
เราคือเป็นอยู่แล้วก็คือ
อืม
ให้ได้จากคำแนะนำก็คือญาติกันแล้วก็พี่ชายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ปลูกฝรั่งที่เลือกก็คือพันธุ์
พันธุ์ก็คือกิมจูอันนี้แต่แต่อันนี้จะเป็นแป้น
อ๋อ เลือก
แป้นสีทอง
อืม ค่ะ เลือก สอง พันธุ์นี้ปลูก
เพราะ
ข้อดีของกิมจูคือ
หวานกรอบอร่อย
ค่ะ แล้วตอนนั้นเราดูแล้วว่ามันเป็นที่ต้องการของตลาด
ใช่คือกิมจูนี่คือต้องการตลาดแน่นอนคือเขาจะต้องขึ้นห้าง
ค่ะ
ส่งขึ้นห้าง
อืม ตอนนั้นก็คือหาตลาดแล้วด้วย
ตลาดมีแล้วคือเขามีคนมาแนะนำแล้วแต่เรายังหาคนทำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าตอนนั้นเองความต้องการของฝรั่งก็ยัง
มีอยู่เยอะ
มีความต้องการอยู่เยอะ
เยอะ
ค่ะ
แต่ไม่มีคนทำคือมันลงทุนสูง
อืม ค่ะ เลือกปลูกกิมจู แล้วก็เลือกปลูกแป้นแป้นนี่จะ
แป้นครับ
ทำไมถึงเลือกปลูกคะตอนนั้น?
เพราะว่ากิมจูเนี่ยคือคนเขาชอบกินเราต้องดูตลาดด้วยว่า
อืม
คนชอบไหม
ค่ะ แล้วแป้นล่ะคะ?
แป้นก็คือเขาไปทำบ๊วยก็ได้
อืม
ทำบ๊วยก็ได้
อ๋อ ฝรั่งแช่บ๊วย
แช่บ๊วยคือเนี่ยลูกคือลูกมันจะได้ลูกมันใหญ่ประมาณห้าศอก
ค่ะที่นี่จะปลูกเป็นร่องน้ำที่เราเห็น
ครับผมเนี่ยแบบนี้ครับมันจะคือเราจะปลูกแถวเดียวจะไม่ปลูกสองแถวเพราะสองแถวหนึ่งมันทำงานยาก
ค่ะ อืม
เห็นไหมถ้าถ้าแถวเดียวเราจะทำง่ายคือหนึ่ง
ค่ะ อืม
เวลาฉีดยาแล้วยามจะเข้าถึงแล้ว
อืม
มันจะไม่เป็นโรค
อืม ค่ะ ก็คือร่องน้ำที่เนี่ยเราเห็นนะคะ ที่แต่ละแปลงค่ะ ก็จะปลูกฝรั่งเป็นแถว แต่แค่แถวเดียว ถ้าที่อื่นอาจจะเห็นปลูกสอง
ครับผม มีสองแถว
แถวแต่
แต่เราไม่เอา
อืม มันสะดวก
เราก็เราก็สามารถทำได้แต่เราไม่ทำ
อืม
เพราะว่ามันทำมันมันทำงานลำบากและอย่างตัดยงตัดหญ้า
ค่ะ
เพราะหญ้านี่เราไม่ได้ฉีด
ค่ะ
เราใช้ตัดที่ว่ามองอาจจะรกดูรกงี้แต่เราไม่ได้ฉีดยาเพราะถ้าฉีดเราฉีดยาแล้วมันอาจจะไปกระทบต่อลูก
อืม อืม
มันจะทำให้ยาตัวนี้ดูดขึ้นไปที่ลูกแล้วทำให้ลูกร่วงได้
อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือถ้าปลูกแถวเดียวเงี้ย การเก็บแต่ละการเก็บ
การเก็บการอะไรการทำร้านเนี่ยมันจะง่ายและสำหรับมันจะเราสามารถไว้ลูกได้เยอะด้วย
อืม ค่ะ ปลูกฝรั่งนี่กี่เดือนคะถึงจะให้ลูกได้?
ฝรั่งก็คือประมาณหนึ่งเราถ้าบางคนก็คือหนึ่งปีเราจะไว้หนึ่งปีเลย
อืม อืม
แล้วถึงจะทำขึ้นร้าน
ค่ะ
ถึงจะไว้นั้นเพราะว่าถ้าเกิดเราไปไว้เร็วอ่ะต้นมันจะโทรม
ค่ะ
และจะอยู่ระยะมันจะไม่ไม่นานเท่าไหร่
ก็คือเป็นไอเดียของเราเอง เทคนิคของเราเองที่เราคิดขึ้นมา
ก็ ก็ใช่ครับ ใช่ครับ
จากการลองผิดลองถูกมา
ก็คือเราจะดูจากญาติกันที่เขาทำอยู่เขาบอกถ้าขึ้นร้านนะมันจะดีกว่าและอย่างเราก็ดูแล้วว่ามันทำงานง่าย
อืม ค่ะ
ตัดหญ้าง่าย
ค่ะ
และคนตัดก็ง่าย
ค่ะ
โหถ้าเราไปปักไม้อย่างเงี้ยมันเราทำงานลำบาก
ต่อ อืม
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
เอ่อ เรื่องของสารเคมีเราก็จะพยายามควบคุม
ควบคุมคือหนึ่งอาทิตย์จะดู
อืม อืม ก็คือหลีกเลี่ยง แม้แต่หญ้าเองเรายังไม่
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้
เรายังไม่ฉีดพ่นยาเลย
ใช่ยาฆ่าหญ้านี่เราจะจะจะไม่ไม่ค่อยฉีดเพราะว่ามันจะทำให้ลูกร่วง
อืม แล้วฝรั่งที่นี่ออกผลตลอดทั้งปีไหมคะ?
ก็เกือบทั้งปีครับ
มีเทคนิคในการดูแลยังไงคะ ให้เขาออกผลตลอดทั้งปีแล้วก็
ก็คือรดน้ำใส่ปุ๋ยฉีดยาอะไรเงี้ยปกติแล้วก็ตัดแต่งกิ่ง
ค่ะ อืม ต้องให้น้ำ
ตลอดทุกวัน
อืม
คือเย็นเนี่ยเราจะต้องรดน้ำนะครับ
อืม ตอนเย็น ๆ ก็คือให้น้ำ พอเช้ามาเราก็เก็บผล
ใช่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยถ้าถึงกำหนดวันนี้อย่างวันนี้วันจันทร์เนี่ยกำหนดตัดก็ต้องตัดเลย
อืม
ไม่เสร็จก็คือตัดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จอย่างเงี้ยอาทิตย์เนี้ยตัดมาห้าวันแล้วยังไม่เสร็จเลย
อ๋อ ค่ะ เราจะเห็นร่องน้ำเนี่ย ที่เป็นร่อง ๆ เนี่ย น้ำพวกเนี้ยเป็นน้ำที่มาจากไหนคะ?
จากแม่น้ำ
อ๋อ ที่นี่อยู่ใกล้แม่น้ำ
ติดติดคลองติดแม่น้ำครับ
ค่ะ ติดแม่น้ำท่าจีน
ครับผม
เพราะว่านคร แม่น้ำท่าจีนเนี่ยก็จะผ่านในส่วนของจังหวัดนครปฐม
ใช่
ค่ะ ก็มีความสะดวกเรื่องของน้ำ
ใช่
ค่ะ แต่บางที่อาจจะไม่ยกร่อง แต่ที่นี่ยกร่องจะสะดวกกว่า
ฝรั่งส่วนมากจะต้องยกล่องเพราะว่าหนึ่งการขนการอะไรมันจะต้องใช้เรือ
อืม
ถ้าไม่ใช้ตัวนี้จะไม่ไม่มีอะไรเลย
ค่ะ ศัตรูพืชของเขามีไหมคะ ฝรั่ง?
มีครับแค่พวกเพลี้ยพวกแมลงอะไรก็มีอยู่
อืม
แต่เราต้องก็คอยดูด้วย
ค่ะ
อย่างน้อยคืออย่าให้ห่างเรื่องยา
<chuckles> อืม
ถ้าถ้าเราห่างเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างที่ถือเนี่ยมันก็จะเป็นพวกเพลี้ยพวกอะไรเนี่ยมันจะไถลูกแล้วลูกก็จะไม่สวย
ค่ะ
ตัวนี้เราก็ต้องตีตีออกไปเป็นฝรั่งลายไป
อืม เราก็จะต้อง ดูผลผลิตค่ะ
ใช่ครับ เนี่ยมันก็จะมีมันก็อาจจะมีมั่งนิดหน่อยแต่เราก็ไม่ได้เอาไปเราก็คือให้เขาเป็นฝรั่งลายไป
อืม เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะไปแปรรูปทำอีกอย่างหนึ่งได้
ค่ะ
เราไว้ถ้าเราไว้จริงๆเราก็เอาไว้เลี้ยงปลาได้ เพราะปลาเรามี
อืม ปลูกใน ปลาอยู่ในร่องน้ำนี่เลย
ทั้งนี้ที่บ่อเราก็มีมีครับถ้าเราไม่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 ขายก็ได้แต่เราเอาไว้ให้ปลาเรา
ค่ะ อืม
ปลาเราเยอะ
ค่ะ ฝรั่งเนี่ยพอเขาติดดอกออกผลเนี่ย กี่วันคะถึงจะเริ่มห่อ
ก็ประมาณเดือน เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งนะคะที่เขาออกใบผลแล้ว
เป็นเริ่มเริ่มออกก็เรื่อยๆไล่มาเลย
ค่ะ
ประมาณน่าจะเดือนเดือนเดือนหนึ่งหรือเดือนกว่า
ค่ะ เริ่มห่อเลย ที่นี่ห่อ ห่อทั้งพลาสติกและห่อทั้งกระดาษ
ต้องต้องห่อถุงก่อนคือหนึ่งต้องห่อถุงตัวนี้ก่อน
ค่ะ
เพื่อไม่ให้มันแเพื่อไม่ให้แมลงเพื่ออะไรมันนั่นแต่ก่อนจะห่อเราต้องฉีดยาก่อน
อืม
เช้าห่อไออย่างเย็นฉีดยาเช้าก็ค่อยๆห่อถุงและอีกหนึ่งวันมาก็จะแม็กกระดาษตัวนี้
ค่ะ
จะกระดาษตัวนี้แม็ก เพื่อไม่ให้ลูกมันช้ำไม่ให้โดนแดดถ้าลูกมันโดนแดดมันจะไหม้
อืม
ตรงนี้มันจะเสียผิวมันจะเสียหมดเลย
อืม อืม พอเราห่อแล้วกี่วันคะถึงสามารถเก็บผลผลิตได้
ห่อแล้วอีกประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือน
อืม
ถ้าอากาศร้อนๆงี้ก็ไม่ถึงประมาณเดือนครึ่ง
อืม เดือนครึ่งก็ประมาณ สี่สิบห้าวัน
สี่ห้าครับผม
ก็สามารถเก็บผลผลิตได้
ได้ครับ
ถ้าอันนี้เราใช้ระยะเวลา แต่ถ้าเราดูด้วยตาเปล่า ลักษณะของฝรั่งที่สามารถเก็บผลผลิตได้จะมีลักษณะยังไงคะ
คือเราจะดูลูกขาว
ค่ะ
คือ เราจะดูให้มันขาว แล้วให้ขนาดมันได้ ดูขนาดลูกด้วยแล้วก็ดูว่ามันเข้าสีไหม
ค่ะ
แต่ถ้าอย่างนี้มันก็ต้องตัดออกมาแล้วเพราะว่ามันมีตำหนิเดี๋ยวเราตัดแล้วเรามาคัดต่างหาก
อืม ค่ะ เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งเรามีผลผลิตออกจากสวนของเราประมาณกี่ตันคะ
เดือน เดือนหนึ่งอะเหรอ อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสิบกว่าตัน
ค่ะ
เดือนหนึ่งก็ประมาณสักสี่สิบตันหรือห้าสิบตันนะ
อืมค่ะ
ต่ออาทิตย์นะ
ค่ะ
ก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่ช่วงฝรั่งด้วย
อืม
ที่ว่าเราห่อไว้เยอะไหม เราก็จะเช็คจากตัวที่ว่าเราห่อถุงเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยเราห่อถุงไว้ประมาณสี่หมื่นห้าหมื่น เราก็จะกะได้ ไม่ยากเท่าไหร่
ค่ะ เดือนไหนที่ผลไม้มันแพง
มัน
ฝรั่งราคาดีแล้วเรามีวิธียังไงที่จะให้เขาออกผลตาม
มัน
เดือนที่เราต้องการ
มันอยู่ที่การรักการดูแลการรักษาการตัดแต่ง
ค่ะ อย่างฝรั่งจะราคาดีเดือนไหน ช่วงเดือนไหนคะ
มันดีถ้าถามจริงดีไหมดีเกือบทั้งปีปีนี้
ปีทั้งปีแต่ว่า
เกือบทั้งปีนะ
อย่างช่วง
จะมีอยู่ช่วงแค่เดือนสองเดือนเนี่ยแค่นั้นเองอาจจะอาจจะไม่ไม่มาก
ค่ะ ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้ฝรั่งออกผลหลังช่วง เอ่อ ฤดูกาลของเงาะทุเรียนไปแล้ว เราจะต้องเริ่มตัดแต่งกิ่งตั้งแต่เดือนไหนคะ
โน้มโน้มกิ่งคือต้องต้นต้องไม่มีอะไรเลยก็คือโน้มเรื่อยไป
ตั้งแต่เดือนประมาณ
ประมาณเดือน ถ้าเอาจริงก็คือน่าจะประมาณกุมภาก็เริ่มโน้มตัดแต่งกิ่ง
อา
ก็จะไปตัดอีกทีก็ลูกก็จะน่าจะไปออกอยู่ประมาณพฤษภา
พฤษภาก็เริ่มออกลูก
เริ่มออกเป็นเป็นดอกเป็นอะไรแล้ว
อา
อย่างช่วงนี้นี่ก็เริ่มมีแล้ว
ค่ะ
เริ่มห่อได้แล้วมันก็มี
ค่ะ พอเริ่มห่อแล้ว เดี๋ยวพอหลังจาก เอ่อ หน้าผลไม้อื่นๆน้อยลงแล้วฝรั่งเราก็จะโตพอดี
มันก็เริ่มน้อยลงแล้ว นะทีนี้พอ พอดี
เก็บผลผลิตได้
ถ้าเราถ้าเราทำได้ตรงช่วงนะ
ค่ะ
บางทีมันก็ต้องดูที่สภาพอากาศด้วย
อืม ค่ะ
ถ้าสภาพอากาศไม่ได้มันก็ไม่มันก็ไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
ยังมีมันบางช่วงที่ว่าเที่ยวแล้วไว้ร่วงหมดทั้งสวนก็มี
ค่ะ
ออกมาเป็นลูกที่ว่าห่อได้แล้ว
ค่ะ
ร่วงทั้งสวนเลยประมาณห้าไร่หกไร่ร่วงหมดเลย
ทำไม สาเหตุ
ไม่รู้มันเป็นที่สภาพอากาศหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เรายังไอ้นั่นไม่ได้เหมือนกัน
อือฮึ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงเดือนอะไรคะ?
เรา ร้อน ประมาณน่าจะประมาณพฤพฤช่วงประมาณธันวา
อืม
ร่วง
ร่วงหมดเลย ก็คือว่าตอนในช่วงนั้นฝรั่งจากไร่ก็แทบจะไม่
เริ่มออกมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีของเท่าไหร่แต่คืออากาศด้วย
อืม
เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตก
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอำเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สาม ปีที่ผ่านมานี่ พอเราหันมาปลูกฝรั่งเนี่ย ปะ ปัญหาแล้วก็ข้อดีข้อเสียของเขาคืออะไรคะ?
ข้อดีมีส่วนมากจะมีข้อดี
ค่ะ
ข้อดีก็คือมันให้ผลผลิตตลอด
ค่ะ
ไม่ค่อยยุ่งยากตลาดเราก็มีแล้ว
ค่ะ
คนงานเราก็มีอะไรก็มีก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว
อืม ก็คือต
ข้อเสียก็คืออาจจะมีพวกแมลงรบกวนแต่เราก็ไอ้นั่นได้หมด
ควบคุมได้
ได้
อืม ค่ะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ ประสบการณ์ที่เราเรียนรู้
ครับผม
ที่จะดูแลเขา ความทนทานของฝรั่งเนี่ย ก็คือเรื่องของเขาก็ทนโรค ทนแดด ทนฝน
ทนทนก็อยู่ถ้าเกิดดูแลดีๆถ้าเราไม่ไว้ลูกเร็วคือหนึ่งปีเราจะไว้ลูก
อืม
แต่ถ้าบางคนไว้เร็วมันก็ระยะมันก็จะไม่นาน
อืม
แต่ถ้าเงี้ยเนี่ยเราไว้มาธรรมดาปกติเขาบอกสามปีก็ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
แต่นี่เราก็สามปีสี่เข้าปีสี่แล้วก็ยังอยู่
อืม ค่ะ ก็คือ
ก็อาจจะมีมั่งที่ว่าตายคือมันดกจัด
ค่ะ เขาจะมีอายุอยู่ได้ถึงกี่ปีคะ?
ก็เราถ้าอยู่ที่การดูแลของเราด้วย
อืม
ถ้าเราบำรุงจากข้างบนแล้วเราเราต้องบำรุงที่พื้นดินด้วย
ค่ะ ในช่วงนั้น
มีครับก็คืออย่างเงี้ยถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงเรามีสามารถมีตรงนู้นอีกยี่สิบไร่ที่ขึ้นมาใหม่เราปลูกไว้แล้ว
อืม ค่ะ อันนั้นเป็นพันธุ์เดียวกันไหมคะ?
พันธุ์เดียวกัน
ค่ะ
คือเราปลูกต่อจากอันนี้คือเรากลัวตัวนี้มันทรุดเพราะเที่ยวแล้วมันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์งวดที่แล้วมันร้อยกว่าตัน
อืม อืม
เรากลัวต้นมันทรุดเราก็เลยยกส่วนใหม่เลย
ค่ะ
ยกรอไว้ เผื่อไว้ก่อน
อืม แล้วมีพันธุ์อื่นเข้ามาเสริมไหมคะตอนนี้
ก็มีพวกอะไรอ่ะ หงเป่าซือ
อืมฝรั่งไส้แดง
เสริมเข้ามา ครับผม
ตอนนี้เขากำลังเป็นที่
ใช่ใช่โลหนึ่งก็หลายตังค์อยู่
เป็นที่นิยมของผู้บริโภค
ใช่เขาเรียกว่าอะไรหงเป่าซือ
ค่ะ แต่ แต่ว่าฝรั่งทั่วไปที่เรานิยมบริโภคเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป
ใช่ครับแล้วแต่คน
อืม
นั่นแล้วแต่คนชอบแบบไหน
อืม ที่นี่ก็ต้องตอบโจทย์ตลาด
ใช่ แต่ส่วนมากแล้วเขาเราเราถ้าเราทำอย่างนี้เขาก็จะไอ้นั้นไม่มีอะไร
ค่ะ อย่างฝรั่งไส้แดงเนี่ยเขาจะมีการดูแลต่างจากที่นี่
น่าจะเหมือนแต่แต่แตกต่างคือมันติดผลผลิตยาก
อืม
แต่การทำงานก็เหมือนกันคล้ายๆกัน
ค่ะ ก็คือดูแลเหมือนกันทุกอย่าง
การดูแลการอะไร เหมือนกันรดน้ำใส่ปุ๋ยฉีดยาแต่มันจะติดยากมันไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร
ค่ะ <chuckles> ตอนนี้ก็เริ่มปลูกแล้ว คาดว่า
มีครับมีแล้ว
ออกผลผลิตยังคะ
ยังยังครับเพิ่งจะเริ่มได้สักสองสามเดือนนะ
อืมค่ะ
เพราะว่าเรา กลัวส่วนนี้มันไม่ไหวเราก็เลยต้องขยายตัวนี้เพิ่ม
ค่ะ ซึ่งฝรั่งแปลงเนี้ยถือว่าเป็นแปลงที่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
มากในจังหวัดนครปฐม
ไม่รู้ใหญ่เปล่าผมผมก็ไม่แน่ใจแต่เราก็ทำอยู่ขยายไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ อืม ก็กำลัง แรงงานก็คือครอบครัวเป็นหลัก แล้วก็มีเท่าที่เห็นก็แรงงานใช้แรงงานไม่เยอะมากนะคะ
ก็เยอะอยู่แต่นี่คือคือไม่มีคนแต่ปกติอะ
อ๋อ
ถ้าคนที่ตัดกับคัดเนี่ย เจ็ดถึงแปดคน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ลูกน้องเราอีกมีประมาณสิบคน
อืมอันนั้นคือดูแลเรื่องสวนไปเลย
ก็ช่วยกัน ก็คือลูกน้องเนี่ยพอเขาจะมีเกี่ยวกับหน้าที่ขน
ค่ะ
ถ้าคือแขกเขามาน้อย เขาก็จะช่วยกัน
อืม
ช่วยแขกตัดด้วยแต่เราเป็นหมด
ค่ะ
ก็คือแขกเขาจะสอนงานลูกน้องเราด้วย
ค่ะ อย่างช่วงเช้าๆเนี่ยเราก็จะเริ่มทำงานยังไงบ้างคะ
เช้าอะเหรอเช้าเราก็จะดูว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง
ค่ะ
อย่างพวกผู้ชายก็จะมีหน้าที่คือหลักๆก็คือตัดหญ้า
อืม
พวกพวกผู้หญิงก็คือจะมีหน้าที่เก็บฝรั่งห่อฝรั่ง
อืม แล้วถ้าอยู่ในช่วงเก็บผลผลิตก็คือ
จะต้องช่วยกันเงี้ยหมดเลย
ค่ะ เก็บผลผลิตมาแต่เช้า ช่วงเช้าก็เก็บมา
เช้าก็ต้องเริ่มเก็บพอสักสามสี่โมงเช้าถ้าเกิดมันเยอะจริงเราก็ให้แขกคือที่เขาคัดโดยอาชีพเนี่ยเขาคัดขึ้นมาคัด
อืม
ลูกน้องเราก็จะตัดช่วย
ค่ะ พอเก็บมาแล้วก็จะมาคัดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวให้คุณแจ็คพาไปดูเรื่องของการคัดไซส์ฝรั่งหน่อยนะคะ
นี่ครับ
ว่าที่นี่คัดไซส์ออกเป็นกี่ไซส์บ้างคะ
ครับผม
ที่นี่จะมีกี่ไซส์คะในการคัดไซส์
ที่นี่จะมีคือไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ประมาณ
ไซส์ใหญ่อะก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ครับ นี่คือจะเป็นเยอะเป็นยอด จัมโบ้ครับ
จัมโบ้
คือเบอร์หนึ่ง
อืม นี่ฝรั่งแป้นนะคะ ฝรั่งกิมจูยังไม่มีการคัด ก็มีกี่ไซส์คะทั้งหมดเราจะคัด
มีจะมีสามไซส์
อืม จัมโบ้ แล้วก็กลาง แล้วก็เล็ก
แล้วนี่ก็คือเบอร์สอง
ค่ะ
นี่ครับนี่จะคือเบอร์รอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีไซส์กลางอีกไซส์หนึ่งคือสี่ไซส์
อืม
ครับผม
ไซส์กลาง มีสี่ไซส์
ครับผม จะไซส์คือ นี่ครับ
อืม จะเห็นความแตกต่างกันเลยนะคะ
เห็นไหม นี่ครับ
ในส่วนของที่เสียเราก็จะคัดออกเลย
ครับผม คัดออกไว้ให้ปลา
อืม
เนี่ยครับ
อืมค่ะ
เนี่ยครับ
ไซส์จัมโบ้นี่เราจะใส่ใส่ลังนี้ประมาณกี่กิโลกรัม
แยกแยะใส่หลังเหมือนกันครับ แต่มันยังไม่เยอะเรามากเราก็เดี๋ยวค่อยเอา
อืม
ลงลังที่หลัง
ค่ะลังนี้เราจะกี่กิโลกรัมคะ
ประมาณสิบแปดกิโล
กิโลกรัมนะคะประมาณเฉลี่ยแล้วพอจะบอกราคาแบบที่เราส่งประมาณ
ราคาเรื่องราคานี่ผมไม่ค่อยไม่แน่ใจนะ
อืมมันอยู่ที่ตลาด
ครับผมอยู่ที่ไอ้นั่นอยู่ที่ แล้วแต่เขาจะตีมาให้
อืมค่ะ ก็ อันนี้ไซส์ไหนนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ก็คือเราก็จะคัดส่วนแล้วก็จะมีเถ้าแก่มารับ
มันมีเถ้าแก่มารับอีกทีหนึ่ง
แสดงว่าเราก็กระบวนการขายนั่นก็คือเขาจะไป
เขาไปอีกทีหนึ่งคือเขาจะ
ไปขายอีกทีหนึ่งเราก็คือ
คือเขาเขาจะไปแพ็คแบบไอ้ที่ว่าเป็นอย่างคล้ายๆแอปเปิลอ่ะ
ค่ะ
ใส่ตัวไอ้ฟอยล์อีกทีหนึ่ง
ค่ะก็คือจะส่งให้เถ้าแก่คือเราเหมือนกับส่งไปเลย
ครับผมส่งคือคัดไอ้นี่ให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาจะไปดูอีกทีหนึ่ง
อืม ว่าเขาจะจำหน่ายจัดจำหน่ายยังไงเรื่องของตลาดใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
มาดูฝรั่งกิมจู
กิมจู ดูกิมจู
อันนี้ก็จะเป็นกิมจูกิมจูจะลูกไม่ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่ครับแต่คือคนชอบ
อืม
มันจะไม่นั่นมากครับนะ คือมันจะขาว
ค่ะ กิมจูจะไม่ใหญ่มากนะคะ
ไม่ใหญ่ครับแต่หวานกรอบแน่นอน
ค่ะ ถ้าเกษตรกรหรือผู้สนใจอะค่ะอยากจะโทรมาสอบถามเรื่องของการปลูกฝรั่งสามารถสอบถามได้ยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็ได้มีเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดหนึ่ง สี่สี่หกห้าแปดเก้าแปด
ค่ะนั่นก็คือสามารถโทรมาสอบถามได้นะคะเรื่องของการปลูกการดูแลการตลาดยังไงบ้างกับคุณแจ็คค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาสกับทางรายการค่ะได้มาเยี่ยมชมสวนนะคะที่สวนฝรั่งแห่งนี้นะคะในพื้นที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะวันนี้ขอบคุณคุณแจ็คเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะและช่วงนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะนำรายการจากลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร